นี่ถามว่า บุญ อย่างไหน มีผลน้อยบุญอย่างไหนมีผลมาก ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า บุญ ที่เป็นโอปติกะ ไม่มีค่าไม่ได้เสี้ยวที่สิบหก สิบหกครั้งของการเจริญเมตตา บุญที่เป็นโอปปาติกะ คือทำบุญเอาหน้าทำบุญแลกวิมานทำบุญแลกสวรรค์ทำบุญเพื่อเกิดสวยเกิดรวย ทำบุญเพื่อได้ความสุขทางกามาวจรอะไรเนี่ยเนี่ยบุญนี้เป็นโอปติกะ คือประกอบอยู่ในอุปธิอุปธิแปลว่าความยึดมั่นถือมั่น บุญที่ประกอบอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นนี่บุญเหมือนกันเป็นบุญเหมือนกัน แต่มีค่า ไม่ได้ส่วนที่สิบหก สิบหกครั้งของการเจริญเมตตา การเจริญเมตตาเนี่ยคือมัน ไม่เห็นแก่ตัวตนมันเห็นแก่ผู้อื่น มีความรักผู้อื่นเป็นสากลเจริญเมตตา บุญที่ เป็นการเจริญเมตตาเกิดจากการเจริญเมตตานี่เป็นบุญที่มาก ไอ้บุญที่เป็นโอปปาติกะนั่นไม่ได้ส่วนที่สิบหกแบ่งกันสิบหกครั้งของการเจริญเมตตา เนี่ยขอขอขอได้ทราบว่า ภาษาบาลีใช้สำนวนอย่างนี้เสมอไปเมื่อจะเปรียบเทียบอะไร ที่มันผิดกันมากนัก ส่วนที่สิบหกแห่งการแบ่งสิบหกครั้ง เช่นว่าเรามีอะไรอย่างหนึ่ง แบ่งออกสิบหกส่วนก่อน แล้วเอามาส่วนหนึ่ง ส่วนนั้นแบ่งออกสิบหกส่วนอีกทีแล้วเอามาส่วนหนึ่งแล้วส่วนนั้นแบ่งอีกสิบหกส่วนอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอามาแบ่งสิบหกทำอย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยไปครบสิบหกครั้ง ส่วนที่สิบหกแห่งการแบ่งสิบหกครั้ง บุญที่เป็นโอปติกะ ไม่ได้ส่วนเทียบแล้วไม่ได้ส่วน ที่สิบหกแห่งการแบ่งสิบหกครั้งของสิ่งที่เรียกว่าเมตตา เนี่ยอิติวุตกะ เล่มที่ยี่สิบห้าหน้าสองสี่สี่ ทั้งผู้ที่สนใจในเรื่องบุญนี่ ลองไปคิดดู